ปิด ภาษาภูไทว่า ปิด อัด กึด คำว่าเล่น ภาษาภูไทว่า ลิ้น ดิ้น ตัวอย่าง ไปลิ้นปะ ไปดิ้นปะ คำว่าวิ่ง ภาษาภูไทว่า แล้น ไปแล้นดิ้นปะ นะ คำว่าเดิน ภาษาภูไทว่า ย้าง ไปหาย้างดิ้นปะเฮา คำว่าทำงาน ภาษาภูไทเฮาว่า เอ็ดเวะ เอ็ดเวะเอ็ดงาน คำว่าพูด ภาษาภูไทเฮาว่า เว้า คำว่าร้องไห้ ภาษาภูไทเฮาว่าไห้ ไห้เอ็ดเผอ เป็นเพอเลอคือไห้ คำว่าคิด ภาษาภูไทเฮาว่าคึด คึด คือเดียวกับอีสาน อีสานก็ว่าคึดคือเดียว คำว่าขันหมาก ภาษาภูไทเฮาว่าขันมะ ขันมะ มันคล้ายๆเดียวกับคำว่า หมากนั่นแหละ หมาก มะแค้วนะ คำว่าถังตักน้ำ ภาษาภูไทเฮาว่าคุ คุตักน้ำ เอาคุไปตักน้ำมาเสื้อโอ่งแน่ ประมาณนี้ โหม คำว่าร่ม ภาษาภูไทเฮาว่าคันยู คันยู จ้อง จ้อง กางจ้องแน่ฝนตกแล้วนะ ประมาณนี้ คำว่าไม้ขีด ไม้ขีด ภาษาภูไทว่า กับไฟ กับไฟ